รักใครไว้เมื่อฉันรักเธอไปแล้วใครจะทนไว้เมื่อเธอน่ารักเกินไปแล้วจะต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมาสนใจและจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้หัวใจจะให้รักใครไว้เมื่อฉันรักเธอไปแล้วใครจะทนไว้เมื่อเธอน่ารักเกินไปแล้วจะต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมาสนใจและจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้หัวใจเธอเธอยิ้มทีก็ใจ ละลายทำเอาผมหัวใจ จะไหว กับผมมันเป็นคนหัวใจอ่อนไหว
คะ
แล้วฉันต้องทำยังไงให้เธอมารักกันสักที
แล้วนะ เจก็อยากดูอีกครั้งไหม คือค่ะมันเป็นเรื่องอ่านนะคะตัว ก็มันง่ายนะ ก็ง่ายนะ ก็จะมารูปเกาะละ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ โอ้ยมันง่าย มันก็สุ่มได้นี่นา เสร็จแล้วคนมาดูตอนพีคกัน
จะให้รักใครไว้เมื่อฉันรักเธอไปแล้ว
ไม่ว่าเก่งนะคนแสดง
จะให้รักใครไว้เมื่อฉันรักเธอไปแล้วใครจะทนไว้เมื่อเธอน่ารักเกินไปแล้วจะต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมาสนใจและจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้หัวใจจะให้รักใครไว้เมื่อฉันรักเธอไปแล้วใครจะทนไว้เมื่อเธอน่ารักเกินไปแล้วจะต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมาสนใจและจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้หัวใจเธอเธอยิ้มทีก็ใจ ละลายทำเอาผมหัวใจ
ที่ทุกคนเคยดูตอนพีเลยไปดูกันว่าเป็นไง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะช้านะคะเพราะมันไม่ได้ช้าทุกคนดูดิ speed อันนี้คือมัน speed แล้วนะ ไม่ได้จะปิดคลิปอะไรเลยนะคะ อันนี้ คือเราตัดต่อเองจริงๆนะคะ ใครที่อยากให้สอนตัดต่อสามารถกด1ว่าทำเป็นก็สามารถกดว่าไม่เป็นไรค่ะหรือกด2เลย ก็คลิปนี้คือทำง่ายสุดๆไปเลย มันทำง่ายมากแม่ ใครทำไม่เป็นหรือว่าอยากได้คลิปแบบ ไม่ต้องทำเป็นของคนอื่นนะคะ ก็สามารถพิมพ์ว่า พิมพ์1นะคะ 1 1 1 1 1 1 3ตัวถึงจะสอน EP หน้าหรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ เพราะวันจะเข้าต้องอ่าน มาหนังสือประมาณอีก3วันนะคะ อีก4วันที่ต้องอ่านหนังสือ ฮันเน่ทุกคนอยากดูอ่ะให้ดูก็ได้อ่ะ เขาพยายามแล้วเนาะ เขาพยายามจะ ชีวิตแล้วนะ เอามา นี่
จะให้รักใครไว้เมื่อฉันรักเธอไปแล้วใครจะทนไว้
นี่นะคะทุกคน ทีเนี้ย เราจะดู โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะ จบนะคะ ก็คือ ถอดชาร์จแบตไปนะคะ เพราะ แบตจะหมดแล้วเหรอ ใครเห็นก็ดีแล้วนะ ในคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยก็ขอบคุณนะคะที่ ติดตามหรือว่าเลิกนะคะ ก็ คลิปนี้ก็จบแล้วดีไหมนะ